Endlessly for you, for you, for you.
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ANNING Baker นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวปืน G36C BatGun นะครับผมก็เป็น G36 ใหม่นะครับผมซึ่ง G36 นี้นะครับเงื่อนไขในการได้มาก็คือเติม300 DE นะครับผม300 บาทนะครับผมเติมเงิน300 บาทนะครับผมเข้าเกมนะครับผมก็จะได้ปืนนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ รู้สึกจะวันที่ 23 นะครับผมถึงวันที่ 27 นะครับผมมีนาคมนะครับผมปีนี้นะครับก็จะได้ปืนนี้มานะครับผม โอเค รูปลายก็จะเป็นประมาณนี้นะผมถือว่าสวยสวยสวยงามนะผมโอเค damage นะผมอยู่ที่ 64 นะผม recoil 42 fire rate 64 นะผม accuracy หรือ accuracy เนี่ยอยู่ที่ 72 นะครับผม ใน1 mag นะผมมีกระสุนอยู่ 30 นัดนะผมกระสุนสำรองอีก 90 นัดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับผม เอาละครับก็ ประมาณนี้นะผมนี่อันนี้คือลวดลายของปืนนะผมอันนี้คืออยู่ในเงานะ ปืนจะมีความเงานะผมสังเกตที่ลำกล้องนะครับเห็นไหมมันจะมีความเงา นะครับ ตัวปืนก็จะออกแบบใน รูปแบบของแบทแมนนะครับผมเป็นรูปมีโลโก้แบทแมนนะผม โอเค นะครับผม กลางแดดนะผมลายปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคก็จะมีความเงานะผมถือว่าสวยใช้ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ โอเค ปืนนี้นะผม ก็เรามาลอง กดค้างโดยที่ไม่คุมเมาส์กันก่อนนะครับผมโอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็กระสุนของ G36 นี่ก็จะออกแนวไปทาง เฉซ้ายเฉขวานะผมเป๋ไปเป๋มานะผมแต่ถือว่า นะใช้ดีในระดับหนึ่งก็เป็นปืนที่หลายคนนิยมใช้กันนะครับผมต่อไปซูมยิงโดยกดค้างนะครับผมไม่คุมเมาส์นะครับ โอเคกระสุนก็จะมีการเฉซ้ายเฉขวาเนี่ยน้อยลงนะครับผมถือว่าการซูมยิงน่ะมีผลอย่างมากในการใช้ปืน G36 นะครับผมต่อไป เป็นการคุมเมาส์นะครับผมกดค้างนะครับ นี่คือกดค้างนะครับผมคุมเมาส์นะครับ โอเคต่อไปกดค้างคุมเมาส์แบบซูมยิงนะครับ ก็จะได้เป็นกลุ่มแบบนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ โอเคต่อไปมาลองกับ ตัวเป้า training กันบ้าง โอเคนะครับผมในระยะนี้นะครับผม ยิงเท้าก่อนนะครับ เท้า5นัดตายนะครับผม ต่อไปขานะครับ เมื่อกี้2นัดนะ5นัดตายนะผมแต่เมื่อกี้มันเบิ้ลเอาใหม่นะครับผมขาเอาใหม่นะครับ ขา5นัดตายนะผมเท้า5นัดขา5นัดนะครับผมต่อไปช่วงท้องนะครับ4นัดตายครับท้อง ต่อไปแขนครับ เอาใหม่นะครับผม เมื่อกี้ยังไม่ชัดเจน แขน5นัดครับ ต่อไปอกครับ อก4นัดครับ ไปหัวครับ หัว2นัดนะผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะผมเท้า5ขา5ท้อง4แขน5อก4หัว2นะครับผม นะครับหัว2ก็เดี๋ยวนี้จะเห็นคนใช้ G36 กันมากขึ้นนะผมเพราะว่าหนึ่งเลยมันเริ่มมีเกาะมันมีเกาะร้อยมาแล้วนะผมก็เจ้าซิกเนี่ยก็ยังมีคนใช้อยู่นะผมโอเคแต่สำหรับพวกปืนฟาร์มาสอะไรเงี้ยบางทีมันเจาะเกาะร้อยเนี่ยมันต้องยิงหลายนัดมาก นะผมต้องยิงอัดเต็มๆเลยเนี่ยถึงจะตายนะผม ก็อาจจะมีหลายคนหันมาใช้ G36 กันนะครับผม เพราะว่า damage มันเยอะนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะผม สวัสดีครับ